เขื่อนภูมิพลที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากเริ่มระบายน้ำออกจากเขื่อนตามแผนวันนี้จะระบายออก ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะเนื่องจากตอนนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนใกล้เต็มความจุคืออยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าสี่ แล้วน้ำไหลเข้าเขื่อนวันละประมาณ แปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรดังนั้นจึงจำเป็นต้องระบายออกเพื่อป้องกันเรื่องผลกระทบกับตัวเขื่อน การระบายดังกล่าวเป็นไปตามแผนการประชุมร่วมกันโดยคณะอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติและจะมีการประเมินปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของสถานการณ์และแจ้งให้ทราบต่อไป ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกชาวบ้านในอำเภอบางระกำยังเฝ้าติดตามสถานการณ์ระดับน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดเนื่องจากขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลมาจากจังหวัดสุโขทัยเพิ่มสูงขึ้นและอำเภอบางระกำจะเป็นพื้นที่รับน้ำอย่างเช่นที่ชุมชนบ้านปากคลองตำบลบางระกำ นางแสงเดือนขออภัยค่ะนางเดือนแสงหิรัญชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนน้ำท่วมสูงเข้ามาในบ้านก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยใส่รองเท้าบูทเดินในบ้านเพราะว่าพื้นบ้านก็เป็นพื้นไม้อาจจะลื่นล้มได้ น้ำท่วมใต้ถุนขึ้นมามากกว่าสามเมตรแล้วก็ต้องดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ไหนเขาก็บอกว่าเขากำลังปล่อยจากสุโขทัยมันท่วมไง แล้วก็ทางไอ้อะไรอะพะเยา
อืม อืม
พะเยา
ทางเหนือก็มี
ใช่แล้วก็อะไรนะ อุตรดิตถ์และอะไรนะ น้ำท่วมอ่ะเขาปล่อยแล้วแหละสุโขทัยนะปล่อยมาแล้วนะ
อืม
แต่มันจะมากก็จะน้อยไม่รู้ แต่ฝนมันก็ทุ้งเรื่อยอ่ะ
อืม จ้ะ
ตกทุกวันแต่เมื่อคืนตก ไม่มากเท่าไหร่คืนวานเยอะทั้งคืนเลยอ่ะ
อืม
ที่นครสวรรค์ชาวบ้านพื้นที่เกาะยมตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์ยังคงอาศัยอยู่กลางน้ำท่วมหลังน้ำในแม่น้ำปิงเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในวงกว้างหลายครัวเรือนก็ต้องใช้ชีวิตยากลำบากค่ะ บางครัวเรือนก็ต้องอพยพไปอยู่ในเต็นท์พักชั่วคราวที่ทางเทศบาลจัดไว้ให้เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ระดับน้ำในบางจุดสูงตั้งแต่ ห้าสิบ เซนติเมตรถึง สอง เมตรหลายบ้านก็ต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางและพายเรือไปซื้อของจำเป็นในชีวิตประจำวัน นายเอกฉัตรเอี่ยมตาลผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครสวรรค์บอกว่าขอให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะบริเวณริมน้ำปิงเตรียมพร้อมรับมือกับระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นจากการระบายของเขื่อนภูมิพลซึ่งอาจจะทำให้พื้นที่หลายแห่ง ของนครสวรรค์มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีก ล่าสุดจุดวัดน้ำสถานีวัดน้ำ ซี สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์น้ำเจ้าพระยาอัตราน้ำไหลผ่าน สามพันสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะ